เรื่องที่ท่านจะได้ฟังต่อไปนี้ เป็นเรื่องว่าผีปอบมีจริงหรือ ผมเริ่มสงสัยว่าผีปอบมีจริงหรือไม่ ตั้งแต่ผมเป็นหนุ่มและได้มาเรียนหนังสือในเมือง ก็คิดใคร่ครวญอยู่ตลอดว่ามันจะเป็นผีปอบจริงไหม เพราะในขณะนั้นมันเป็นเวลาเกือบ 70 ปีมาแล้ว ซึ่งเป็นช่วงอายุของผมเอง ผมอยู่ใกล้บ้านกับแม่ใหญ่คนหนึ่ง ซึ่งเป็นลูก เป็นภรรยานะครับ เป็นภรรยาของผู้ใหญ่บ้าน แม่ใหญ่คนนี้ชื่อว่าแม่ศรี บ้านอยู่ถัดจากบ้านผมไปนิดเดียว แม่ใหญ่ศรีนี่ แกจะปวดที่ท้องเสมอ ตอนนั้นแกมีอายุประมาณ 50 กว่าปี แกก็จะเจ็บที่ท้องน้อย บริเวณที่เขาเรียกว่าไส้ติ่ง ทีนี้แกก็จะเจ็บปวดเป็นครั้งคราว เวลาแกเจ็บปวดมาก็จะร้องโหยหวน คล้ายๆกับว่ามันเจ็บปวดมาก แล้วพวกหมอผีทั้งหลาย ชาวบ้านทั้งหลาย รวมทั้งสามีของแกเองด้วย ก็คิดว่าผีเข้า ก็ไปเชิญหมอผีมา แล้วก็เอาแส้เอาอะไรมาตีแก ซึ่งแส้ตอนนั้นเขาเรียกว่าแส้หวายแช่เยี่ยว หรือน้ำปัสสาวะนี่แหละ มันจะตีไม่ขาดง่ายๆ เขาก็ตีแกตีแก แกก็ร้องโหยหวน กีตีแล้วก็ไล่พูดภาษาธรรม ซึ่งผมก็ฟังไม่รู้เรื่อง มันเป็นภาษาธรรม คงเป็นภาษาเทพหรือภาษาผีอะไรก็ไม่รู้ เขาก็ตีตีตี แล้วก็เอาขันห้าอะไรวิ่งตาม แกก็ลงมาใต้ถุนบ้าน ก็ตี แกก็ร้องเสียงหลงไป เพราะความเจ็บปวด ผมก็มาคิดในใจว่า เอ๊ะ มันเป็นยังไงนะ พอตีเสร็จไม่นาน แกก็รู้สึกดีขึ้น แกก็เหนื่อยคล้ายๆผีออกหรือยังไง ก็ไปนอนไว้แคร่ใต้ถุนบ้าน พอนอนแล้วก็แกก็เหมือนคนปกติ ผมมาคิดทุกวันนี้ก็คือ คิดว่าแกน่าจะเป็นไส้ติ่ง อักเสบ แต่มันยังไม่รุนแรง มันเพิ่งมีอาการ เสร็จแล้วมันก็จะเป็นบ่อยๆ แกจะเป็นประมาณ เดือนละครั้ง แล้วก็เป็นบ่อยเข้าบ่อยเข้า แล้วแกก็ต้องถูกโดนตีอย่างนี้อยู่บ่อยๆ สมัยนั้น เมื่อ 50-60 ปีที่แล้ว ที่ผมเป็นเด็ก การสาธารณสุขเรายังไม่เจริญ สมัยนั้นไม่มีฉีดยาอะไรต่างๆมากทุกวันนี้ มีแต่ปลูกฝีดาษป้องกันฝีดาษอย่างเดียวสำหรับเด็กๆอย่างผม ก็พากันไป ปลูกฝีดาษกัน ฉีดฝีดาษกัน นะครับ ผมก็มาได้คิดว่าแกน่าจะเป็นไส้ติ่งอักเสบ อะไรมากกว่า แต่คนตามบ้านนอกบ้านนาไม่รู้ว่าเป็นอะไร ก็โยนให้แต่ผี ว่าผีมากินมาอะไรต่างๆ แล้วอีกเรื่องหนึ่ง ในหมู่บ้านเดียวกัน ก็มีผู้ใหญ่พ่อใหญ่มา ซึ่งพ่อใหญ่มานี่แกเป็นคนไม่ค่อยมีน้ำใจ วัดก็ไม่เข้าบาตรก็ไม่ตัก แกมีลูกสาวสอง แสนสวยอยู่สองคน ลูกสาวแกก็ เป็นคนที่ค่อนข้างหยิ่งยโส แล้วก็ ชาวบ้านก็ไม่ชอบทั้งผัวทั้งเมีย พูดก็ไม่เพราะ วันหนึ่งพวกวัยรุ่นก็เลย พากัน เอา ก้อนหิน ไปโยนใส่บ้านแก บ้านแกก็ โดนก้อนหินโดนหลังคา เพราะส่วนใหญ่บ้านในสมัยโบราณมีแต่สังกะสี ก็จะดังปึ้งปังปึ้งปังปึ้งปัง ผมก็ไปดูเพื่อนๆมันโยนเหมือนกัน แต่ผมก็ไม่โยนกับเขา ผมมาคิดว่าเอ๊ะมันใช่ ปอบหรือยัง ข้อหาของแกก็คือว่าเป็นปอบ ผมก็มาคิดเท่าทุกวันนี้ว่า ผู้ใหญ่มานี่ไม่เข้ากับชาวบ้านวัดก็ไม่เข้า แถมเป็นคนพูดไม่เพราะหยิ่งยโส แล้วก็ทำมาหากินตามปกติของแกไปไม่สนใจใคร ก็เลย ได้รับโทษจากชาวบ้านก็คือข้อหาเป็นปอบ เมื่อแกโดนโยนก้อนหินบ่อยๆ จากพวกวัยรุ่น แกก็ทนอยู่ไม่ได้ แกก็ต้องอพยพหนีจากหมู่บ้านของผมไป ส่วนแกจะไปอยู่บ้านไหนนั้น แกก็ต้องไม่ให้ใครรู้ว่าแกเป็นปอบจากบ้านนี้มา บ้านนั้นเขาก็จะไม่ต้อนรับ แกก็ต้องปรับปรุงนิสัยของแกใหม่ ไม่ให้เข้ากับชาวบ้านได้กับวัดได้ เพราะนั้นผมจะเห็นว่าปอบที่แท้จริงนี่มันมีหรือเปล่า เพราะว่าเมื่อโลกสาธารณสุขเจริญมากขึ้น แม่ใหญ่ศรีต่อมาได้ส่งโรงพยาบาล ได้ทำการผ่าตัดอะไรต่างๆ ก็เป็นเพราะไส้ติ่งจริงๆ แกก็หาย พอฉีดยาอะไรต่างๆ ผีปอบก็หายหมด เพราะนั้นปอบนี่ผมถึงว่ามันมีจริงหรือเปล่า ก็ได้ยินแต่เล่าลือมาผู้ใหญ่เล่าให้ฟัง ว่าพวกที่เรียนมนต์แล้วปฏิบัติไม่ได้ มักจะเป็นปอบ เช่นเขาไม่ให้ลอดใต้ถุนบ้าน เขาไม่ให้ลอดผ้าถุงผู้หญิง หรือเขาไม่ให้ลอดทางตากผ้า ไม่ให้กินของบางอย่าง เช่นของต้องห้าม เนื้อสัตว์10 ชนิด อะไรอย่างนี้ ถ้าไปหลงกินข้าวก็จะเป็นปอบ บางคนไปเรียนมนต์มา เช่นมันมีคำพูดกันสมัยนั้นว่ามนต์อะไร มนต์ทำให้อวัยวะเพศใหญ่ ทั้งของผู้ชายของผู้หญิง ก็ไม่รู้ว่ามันใหญ่ยังไงนะครับ คือพอเขาเรียนมนต์แล้วเขาจะได้ข้อนี้มา ได้คุณสมบัติข้อนี้มา ถ้าเขาปฏิบัติไม่ได้ เขาก็จะเป็นปอบ หรือไม่งั้นบางคนก็เอามนต์เรียกเงิน เช่นใส่ไว้นะ ก็ให้ปลามันเข้ามา ถ้ามันได้แต่อันนี้ไม่ใช่ปลาเป็นเงิน เมื่อได้เงินมามาก ก็ปฏิบัติไม่ได้ อาจจะขี้โลภอะไรขึ้นมา มันก็จะกลายเป็นปอบนะครับ เพราะนั้นผมก็ขอฝากไว้แค่นี้นะครับ อันนี้เป็นประสบการณ์จริงที่ผมได้เห็นมาว่าปอบมีจริงหรือไม่ หรือจะเป็นเรื่องของสาธารณสุข เพราะต่อมาเมื่อโลกเจริญขึ้น ปอบกลัวเข็มฉีดยากันทั้งนั้นเลย สวัสดีครับ